สูงวัย คิดนอกกรอบ สูงวัยอ่ะหลายคนบอกว่ามีขีดจำกัดในเรื่องของเวลาในการทำงาน เมื่อถึงเวลาทำงานปั๊บต้องหยุดทุกอย่างหยุดหมด หลายคนลืม ลืมนึกว่าเมื่อหยุดแล้วอ่ะ สมองของสูงวัยเนี่ยยังปราดเปรื่อง ร่างกายเนี่ยยังมีกำลังวังชาค่ะ ประสิทธิภาพของคุณเนี่ยยังเต็มร้อย เมื่อถึงวัยที่คุณเนี่ยต้องออกจากราชการเนี่ย คุณก็สามารถเอาความรู้ความสามารถของคุณน่ะ มาทำงานในอย่างที่คุณอยากจะทำสิคะ คุณอยากทำอะไรคุณก็ทำได้ขณะที่ใจคุณน่ะยังมีไฟที่ลุกโชนอยู่ ตั้งเป้าหมายให้ใหญ่แล้วก็ ไปให้สุด เพราะว่าตอนนี้คุณยังมีแต้มต่อทางทุนทรัพย์ แต้มต่อทางปัญญา ทุ่มพลังลงไปให้เต็มที่ค่ะ ประกาศความสามารถของคุณให้เต็มที่ สร้างคุณค่าให้กับตัวเอง แล้วคุณก็จะช่วยจรรโลงสังคมด้วย เช่นเดียวกับคุณยายนวลพันธ์เสรีวัฒน์เนี่ย เป็นคุณยายวัยเจ็ดสิบเอ็ดแต่มีเอวพริ้วไม่แพ้สาวแรกรุ่นเลยค่ะ คลั่งไคล้การเล่นฮูลาฮูปเล่นคนเดียวยังไม่พอ ยังไลฟ์ถ่ายทอดสดในโลกโซเชียลอีกด้วย ปัจจุบันคุณยายเปลี่ยนสถานะจากคนเล่นฮูลาฮูปทำธุรกิจขายห่วงฮูลาฮูปอย่างเต็มตัวเลยค่ะ แล้วคุณยายยังนึกถึงสังคม ชวนเพื่อนบ้านวัยเดียวกันมาช่วยกันทำห่วงฮูลาฮูปขาย สร้างรายได้ให้ชีวิตหลังเกษียณ ไม่เพียงแต่สุขภาพดีๆ แต่ยังสร้างงานสร้างความสุข สร้างคุณค่าให้กับสังคมค่ะ อย่ายอมรับข้อจำกัดที่คนอื่นบอกคุณ คิดต่างกัน อนาคตก็ต่างกันค่ะ ตราบใดที่คุณเนี่ยยังไม่หยุดคิด คุณสามารถฝันต่อไปได้เรื่อยๆ มันไม่มีอะไรแน่นอนค่ะ ความเป็นไปได้มีหมด ตัวคุณอาจจะเป็นเศรษฐีใหม่ก็ได้ เพราะคุณเป็นวัยเกษียณที่คิดนอกกรอบค่ะ สนใจอย่าลืมติดตามเพจครูอลิซได้ทุกๆวัน แล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ครูอลิซสวัสดีค่ะ